สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องม8 เรื่องราวของโรงเรียนหญิงล้วนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกุลสตรีไทยระดับประเทศจำเป็นต้องมาเรียนร่วมกับพวกนักเรียนชายหัวโปก
แถมพวกเขายังโดนครูสมปัตครูใจร้ายห้ามไม่ให้มีความรักอีกต่างหาก
เรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหนจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่โรงเรียนดารุณีศึกษา โรงเรียนหญิงล้วนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กเรียบร้อย เป็นกุลสตรีไทยมารวมตัวกัน ได้รับรางวัลโรงเรียนสตรีดีเด่นติดต่อกันมาตั้ง 25 ปีซ้อน ในห้องประชุมครูคนนี้เธอชื่อว่าครูสมบัติ เป็นครูที่มีความเป็นระเบียบสูงมาก แม้แต่มดเดินผ่านยังแทบต้องเดินเรียงแถวกันส่วนครูที่นั่งนิ่งๆพูดน้อยๆข้างๆครูสมบัติคนนี้เธอชื่อว่าครูเกสรเป็นครูที่ใจดีและเด็กๆพากันรักไปหมดครูสมบัติกำลังโมโหหัวร้อนเพราะมีคำสั่งจากกระทรวงมาว่าต้องไปเรียนรวมกับโรงเรียนอักษรศิลป์ที่เป็นโรงเรียนชายล้วนแถมเธอยังไม่ได้เป็นครูประจำชั้นอีกต่างหากหยามกันชัดๆเลยครูสมบัติก็คัดค้านหัวชนฝาเพราะเธอเป็นคนหัวโบราณมากไม่ชอบให้เด็กผู้ชายไปรวมกับเด็กผู้หญิงครูเกสรก็คอยบอกให้ครูสมบัติใจเย็นๆใจเย็นๆอย่างเดียวนี่คนหรือน้ำเย็นกันแน่เย็นขนาดนี้ทันใดนั้นเองคุณหญิงกุหลาบรองอธิบดีของกระทรวงศึกษาก็เดินเข้ามาแล้วก็ยืนยันคำตอบสุดท้ายว่าทั้งสองโรงเรียนต้องมาเรียนรวมกันครูใหญ่ก็เห็นดีเห็นงามด้วยครูสมบัติก็ถึงกับเงียบเป็นคนละคนกับเมื่อกี้เลยและคุณหญิงกุหลาบก็เอาหัวเป็นประกันบอกกับครูสมบัติว่านักเรียนชายที่โรงเรียนนี้เรียบร้อยให้ความเคารพครูตั้งใจเรียนสมกับที่จะไปเรียนรวมด้วยตัดมาที่แก๊งหัวโปกโรงเรียนอักษรศิลป์พวกมันก็พากันแหกปากโวยวายแย่งหนังสือกันแถมพากันแอบมองใต้กระโปรงครูอีกต่างหากเวลาเรียนก็พากันหลับเหนื่อยกันมาจริงๆตัดมาวันที่โรงเรียนสตรีดารุณีศึกษาต้องย้ายมาอยู่โรงเรียนอักษรศิลป์คนที่เดินตุตะลงมาต้อนรับพวกโรงเรียนหญิงก็คือครูล้วนเป็นครูใหญ่ของที่นี่นั่นเองครูล้วนค่อยๆเดินลงมาจากบันไดสภาพแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วโดยมีครูน้อยผู้ช่วยคอยประคองเคียงข้างตลอดเวลาพอมาเจอกับครูเกสรครูล้วนก็ออกท่าออกทางหัวงูใส่ทันทีไม่สนใจครูสมบัติที่ยกมือไหว้ผงกผงกอยู่ข้างๆเลยทำเอาครูสมบัติงงเป็นไก่ตาแตกส่วนเด็กผู้หญิงก็ยืนค้างรอนิ่งจนคิดว่าเป็นรูปปั้นครูล้วนก็พาครูเกสรกับครูสมบัติมาแนะนำให้ครูในโรงเรียนรู้จักครูมาดเข้มคนนี้เขาชื่อว่าครูอภิเดชเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองส่วนครูฝ่ายใหญ่คนนี้ก็คือครูมะลิสอนวิชาภาษาไทยสักพักครูนพพลกับครูสัตวัฒน์ก็วิ่งเข้ามา เข้ามาถึงก็โดนครูสมบัติเหน็บแนมทันทีว่าเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเลยไม่รู้จักเวลาไม่รู้จักกาลเทศะทำเอาทั้งสองคนอึ้งเหมือนโดนลากไปตบกลางสี่แยกเลยทีเดียวทางด้านนอกพวกเด็กๆผู้หญิงก็ยังนั่งรอเป็นหุ่นขี้ผึ้งเหมือนโดนสตาร์ฟไว้ยังไงอย่างนั้นพวกเด็กผู้ชายเจ้าถิ่นนำทีมโดยพายัพและแทนไทยมันก็พากันมาจ้องไกลๆเหมือนไม่เคยเห็นผู้หญิงมาก่อนหลังจากนั้นครูน้อยก็พาครูสมบัติและเด็กๆไปเดินดูโรงเรียนที่จะเข้าเรียนครูน้อยกำลังโม้ความเป็นลูกผู้ดีของเด็กโรงเรียนนี้อยู่ไม่ทันขาดคำทันใดนั้นเองพายัพมันก็โดนเพื่อนถีบลอยกลางอากาศมาล่วงอยู่ตรงข้างหน้าครูน้อยก็แก้ตัวแทบไม่ทันเลยแล้วครูน้อยก็พามาที่หอพักที่พวกผู้หญิงต้องมาพักกันตอนกลางคืนครูสมบัติก็บ่นพวกครูผู้ชายให้ครูเกสรฟังตามระเบียบบ่นจนไฟแทบไหม้ปากครูเกสรก็ยังมองโลกในแง่ดีไปหมดบอกว่าครูพวกนั้นอาจจะมีข้อดีอยู่ก็ได้ที่ห้องพักของครูผู้ชายครูนพพลก็นั่งว่าครูสมบัติเหมือนกันส่วนครูสัตวัฒน์ก็เอาแต่เพ้อถึงครูเกสรเช้าวันต่อมาที่ห้องพักครูบนโต๊ะของครูเกสรมีแต่จดหมายรักกองเต็มไปหมดคิดว่าเป็นไปรษณีย์ครูสมบัติก็ทำเป็นหาของตัวเองที่โต๊ะบ้างแต่ก็ไม่มีแม้เศษกระดาษสักใบก็เลยทำเป็นโมโหที่พวกผู้ชายมาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ในห้องเรียนพวกเด็กผู้หญิงก็ยังนั่งนิ่งแข็งเป็นหินเหมือนเดิมครูสมบัติกับครูเกสรเข้าห้องมาหัวหน้านักเรียนหญิงก็สั่งทำความเคารพแต่พวกผู้ชายหัวโปกมันก็พากันนั่งนิ่งไม่ยอมไหว้ครูครูสมบัติก็เลยแนะนำชื่อตัวเองให้นักเรียนฟังไอเด็กหัวโปกหน้ากวนมันก็แซวครูว่าปัดอะไรครับปัดกวาดหรือปัดรังควานทำเอาเพื่อนๆพากันขำปอดโยกเหนื่อยกับมันจริงๆครูสมบัติก็เลยตอบกลับไปว่าปัดความเลวออกจากพวกเธอไงพายัพมันก็เลยบอกว่าปัดใครก็ได้แต่ปัดพวกมันคงจะยากโดยความที่ปากไม่อยู่สุขก็เลยโดนสั่งให้ไปยืนคาบไม้แบกหินที่หน้าเสาธงแบกกันฟันกรามแทบแตกเลยวันต่อมาครูเกสรก็กล่อมครูสมบัติที่มีอคติกับพวกเด็กผู้ชายที่คอยมองพวกเด็กผู้หญิงครูเกสรก็บอกว่าเรามาที่นี่เพราะเราต้องการให้เด็กๆเป็นเพื่อนกันเป็นโรงเรียนสหที่ดีและก็ชวนครูสมบัติมาช่วยจัดตารางเรียนเพื่อเปลี่ยนเรื่องคุยในห้องเรียนครูเกสรก็จัดการจับเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายมานั่งเรียนด้วยกันเพราะจะได้ทำความรู้จักกันครูสมบัติก็ยังพูดเรื่องที่ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นเพื่อนกันได้ไม่ต้องคิดอะไรให้มากกว่านั้นเดินไปพูดเน้นไปพร้อมกับตบไปที่โต๊ะของพายัพทำมอพายัพสะดุ้งเป็นกุ้งโดนน้ำร้อนเลยทีเดียวหนุ่มหน้าหล่อคนนี้เขาชื่อว่าแทนไทยแทนไทยก็ได้นั่งกับสาวตุ้ยนุ้ยผมหน้าม้าแต่เขาก็ไม่สนใจสาวตุ้ยนุ้ยเลยเอาแต่มองข้ามไปมองสรัญญาที่อยู่โต๊ะข้างหน้าสาวหน้ามนคนหน้าหมวยคนนี้ก็คือสรัญญานั่นเองครูสมบัติก็คอยนั่งสอดสายตามองเด็กๆในห้องที่ส่งสายตาให้กันตอนมืดที่อาคารนอนของนักเรียนหญิงครูมะลิที่ตอนนี้ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่อาคารนี้กับพวกครูสมบัติแล้วก็มานั่งเล่าเรื่องผีให้ครูสมบัติกับครูเกสรฟังเล่ากันไปหลอนกันไปบอกว่าที่อาคารนี้มีผี และอยู่ๆไฟก็เกิดดับขึ้นมา เด็กๆผู้หญิงก็พากันกรี๊ดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพวกครูก็พากันวิ่งเข้ามาในห้องครูสมบัติก็ตกใจเพราะเข้ามาก็ไม่เจอใครเลยสักพักพวกเด็กๆก็พากันเดินออกมาพร้อมกับเค้กวันเกิดทุกคนวางแผนกันจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ครูสมบัติกับครูเกสรที่เกิดวันเดียวกันนั่นเองหลังจากเป่าเค้กเสร็จทุกคนก็พากันจัดงานวันเกิดให้ครูทั้งสองคนพากันเต้นอย่างเมามันครูสมบัติกับครูเกสรก็มาแลกของขวัญวันเกิดกันเปิดออกมาของขวัญดันเหมือนกันซะอีกใจจะตรงกันอะไรขนาดนั้นและทั้งสองคนก็สัญญาว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปวันต่อมาวิชาภาษาไทยครูเกสรกำลังสอนเด็กๆอยู่อ่านกลอนให้เด็กๆฟังครูสัตวัฒน์ก็มายืนมองด้วยตาที่หวานเยิ้มมดแทบขึ้นพอครูเกสรหันมาก็อายหลบใหญ่จนครูเกสรออกมาถามว่ามีอะไรไหมครูสัตวัฒน์ก็อึกอึกอักอักบอกว่ามารอสอนแล้วก็ขอไปเข้าห้องน้ำเฉยเลยทำเอาครูเกสรถึงกับยิ้มในความน่ารักของครูสัตวัฒน์เลยตอนมืดครูสัตวัฒน์ก็มาขอให้ครูนพพลช่วยจีบครูเกสรหน่อยครูนพพลก็รับปากแล้วบอกว่าครูสมบัติไม่อยู่ห่างครูเกสรเลยและครูนพพลก็ให้ครูมะลิช่วยเขียนกลอนให้ครูเกสรครูมะลิเขียนเสร็จก็บอกว่ามีคนเอามาวางไว้ที่โต๊ะในห้องพักครูเธอเลยหยิบมาให้แต่พอครูเกสรรับไปครูเกสรก็นิ่งไม่ยอมเปิดอ่านครูมะลิก็เลยอาสาจะเปิดให้บอกว่าเขาอยากรู้ว่าผู้ชายจีบผู้หญิงกันยังไงและครูมะลิก็อ่านกลอนที่ตัวเองแต่งให้ครูเกสรฟังครูเกสรก็ฟังไปเขินตัวบิดไปครูมะลิก็นั่งชมคนแต่งใหญ่บอกว่าลายมือก็สวยแต่งก็เพราะคมมากวันต่อมาที่โรงเรียนตอนนี้มีข่าวนักเรียนตีกันดังทั่วไปหมดจนคณะปฏิวัติสั่งให้ประกาศยิงเป้าพวกอันธพาลได้ทันทีครูล้วนก็เลยเรียกครูทุกคนมาพบบอกให้ดูแลเด็กให้ดีๆอย่าให้ไปก่อเรื่องเด็ดขาดและงานรื่นเริงที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ห้ามไม่ให้เด็กตีกันตอนเย็นที่หอพักครูมะลิก็ยังมาพูดโน้มน้าวให้ครูเกสรชอบครูสัตวัฒน์ตามแผนแซวครูเกสรจนหน้าแดงเป็นมะเขือเทศดอยคำเลยแต่อยู่ๆครูสมบัติก็เดินเข้ามาทำเอาทั้งสองคนแยกตัวกันแทบไม่ทันครูสมบัติก็ชวนครูทั้งสองคนไปงานก่อเจดีย์ทรายวันพรุ่งนี้แล้วก็ถามว่าเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันครูมะลิกับครูเกสรก็ลนใหญ่โกหกไปว่าคุยเรื่องทำขนมทำเอาครูสมบัตินั่งงงเป็นไก่ตาแตกเลยตัดมาในงานก่อเจดีย์ทรายครูสมบัติพาพวกเด็กๆมาเที่ยวที่งานนี้ด้วยครูสัตวัฒน์ก็เริ่มจู่โจมเข้ามาเปิดตัวจีบครูเกสรจนครูเกสรเขินตัวบิดแทบมุดชิงช้าสวรรค์หนีเลยทีเดียวทางด้านบักพายับก็เดินหงุดหงิดมาจากการยิงปืนไม่โดนมาอยู่คนเดียวอยู่ๆก็ไปชนกับนักเลงขาโตเข้าพายับก็คิดว่านักเลงมันจะมาแค่คนเดียวก็กางใส่ใหญ่จะเข้าไปหาเรื่องเขาแต่ที่ไหนได้นักเลงมันพาลูกน้องกันมาเต็มเลยพากันเดินออกมาจากบ้านผีปอบเป็นขโยงเลยทำเอาพายับหน้าหดเหลือ2นิ้วยกมือไหว้ซะสวยแต่นักเลงมันก็ไม่ยอมต่อยพายับสักคว่ำไปเลย ล่วงไปที่พื้นก็ไปเจอกับครูอภิเดชพอดีพายับเห็นว่าตัวเองมีพวกก็เลยเบ่งกล้ามโตโชว์พลังซะหน่อยครูอภิเดชก็เข้าไปขอโทษแทนพายับแต่ครูก็ดันโดนนักเลงซัดหน้ามาหมัดนึงเหมือนกันทำเอาซะครูเห็นดาววิงวิงเลยหลังจากนั้นทั้งสองฝั่งก็ลุมกันชุลมุนวุ่นวายหมัดเท้าเข่าศอกใส่กันไม่ยั้งวันต่อมาครูสมบัติก็เอาเรื่องมาฟ้องครูล้วนเพื่อที่จะเอาผิดครูอภิเดชแต่ครูอภิเดชก็ไม่เถียงแล้วก็ขอลาออกจากการเป็นครูฝ่ายปกครองพวกครูผู้ชายก็ฮือฮากันใหญ่ถามว่าถ้าครูอภิเดชลาออกแล้วใครจะเป็นครูปกครองแทนครูเกสรได้ทีก็เลยเสนอครูสมบัติขึ้นมาแทนครูสมบัติที่ไม่ค่อยอยากเป็นสักเท่าไหร่ก็ไม่คัดค้านอะไรสักคำแต่พวกครูผู้ชายก็ไม่ยอมบอกว่าจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นมาควบคุมครูน้อยก็โวยวายดังลั่นห้องครูสมบัติก็เลยใช้ไม้ตายหันไปทางครูน้อยแล้วก็พูดคำว่าจ้ำบะเบาๆครูน้อยก็ถึงกับสะดุ้งเป็นปลาหมึกโดนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครูน้อยเลยหันไปบอกครูล้วนว่าให้ครูสมบัติขึ้นเป็นฝ่ายปกครองเถอะเพราะว่าเขากลัวว่าครูสมบัติจะไปฟ้องกระทรวงว่าพวกเขาไปแอบดูจ้ำบะมาครูล้วนได้ยินแบบนั้นก็รีบแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ให้ครูสมบัติทันทีที่หน้าเสาธงครูสมบัติก็ทำการแสดงอำนาจในตำแหน่งทันทีบอกว่าถ้าใครมีเรื่องอีกจะลงโทษโดยการตัดคะแนนความประพฤติและก็หมดสิทธิสอบในภาคเรียนนั้นตอนมืดที่หอพักครูครูสมบัติก็นั่งทำงานอยู่อย่างเคร่งเครียดครูเกสรผู้แสนดีก็เดินเอากาแฟเข้ามาให้ครูสมบัติบอกครูเกสรว่าเขากลัวว่าเด็กๆจะมีความรักมากจนควบคุมไม่ได้และไปทำตามผู้หญิงเมืองนอกที่เสียตัวตั้งแต่เด็กๆครูเกสรก็ว่าครูสมบัติว่าคิดมากไปหรือเปล่าครูสมบัติก็บอกว่าเธอไม่ได้คิดมากและก็ห้ามให้ครูเกสรมีความรักเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะเอาไปเป็นตัวอย่างครูเกสรก็ถึงกับอึกอักพูดไม่ถูกเลยทีเดียวเพราะเหมือนว่าตอนนี้ครูเกสรจะชอบครูสัตวัฒน์เข้าแล้วทางด้านครูล้วนก็ให้ครูน้อยเขียนจดหมายรักให้เพราะจะเอาไปให้ครูเกสรเช้าวันต่อมาครูสมบัติก็มาพูดหน้าเสาธงเหมือนเดิมบอกเด็กๆว่าให้ตั้งใจเรียนเพราะใกล้จะสอบแล้วแถมยังพูดเหน็บแนมพวกครูผู้ชายอีกว่าเป็นครูก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆไม่ใช่เอาเวลาไปทำเรื่องไร้สาระเช่นการเขียนจดหมายรักพูดพร้อมกับหยิบจดหมายของครูล้วนขึ้นมาอ่านทำเอาครูล้วนยืนอายแทบแทรกเสาหนีเลยและแบบนี้เองพวกครูผู้ชายก็เลยพากันไม่ยอมให้ครูสมบัติใช้อำนาจข่มพวกเขาอีกพากันมารวมหัววางแผนครูนพพลก็บอกว่าต่อไปนี้นักเรียนชายต้องเก่งกว่านักเรียนหญิงครูผู้ชายต้องเก่งกว่าครูผู้หญิงทันใดนั้นเองครูมะลิก็มาแอบได้ยินพอดีแล้วก็ฟังแผนการทั้งหมดของพวกครูผู้ชายไม่รอช้าครูมะลิก็รีบกลับไปเล่าให้ครูสมบัติฟังแต่ดูเหมือนว่าครูสมบัติจะไม่กลัวครูผู้ชายเลยสักนิดและมั่นใจว่าพวกครูผู้ชายทำไม่สำเร็จหรอกพวกผู้หญิงยังไงจะต้องเก่งกว่าหลังจากนั้นครูผู้ชายทุกคนก็พาพวกนักเรียนชายมาติวเข้มคิดว่าจะไปสอบระดับโลกตัดมาในห้องเรียนวิชาของครูสมบัติครูสมบัติก็ให้เด็กๆเล่นตอบคำถามกันแยกระหว่างชายหญิงถ้าฝ่ายไหนแพ้ต้องเป็นคนทำเวรและทั้งสองฝั่งก็ทำคะแนนได้สูสีกันมากสุดท้ายคะแนนเลยเสมอกันครูสมบัติก็เลยให้ทุกคนช่วยกันทำเวรตอนเย็นระหว่างทำเวรทุกคนก็ทำกันไปหวานกันไปจีบกันไป หลังจากนั้นพวกผู้ชายก็เริ่มพากันจีบผู้หญิงกันไม่หยุดไม่หย่อนครูผู้ชายก็ตามจีบครูผู้หญิงไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวจนวันหนึ่งครูเกสรเข้ามาเจอเด็กๆในห้องช่วยกันติวหนังสือและเหมือนจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วครูเกสรก็ยืนมองยิ้มปลื้มใจใหญ่ครูสัตวัฒน์ก็เข้ามาชื่นชมด้วยครูสมบัติเดินผ่านมาเห็นครูเกสรที่ยืนยิ้มหวานอยู่กับผู้ชายก็ทำหน้าเศร้าขึ้นมาทันทีครูสัตวัฒน์ก็ส่งจดหมายให้ครูเกสรแล้วก็บอกว่าให้ไปจุดเทียนอ่านตอนมืดครูเกสรก็ทำตามที่ครูสัตวัฒน์บอกมาจุดเทียนนั่งอ่านจดหมายอยู่คนเดียวเงียบๆอ่านไปยิ้มปากกว้างจะฉีกถึงหูไปครูสมบัติก็ได้แต่แอบมองและทำหน้าเศร้าอีกแล้วเช้าวันต่อมาครูเกสรก็แต่งตัวสวยถือกระเป๋าใบน้อยจะออกไปข้างนอกครูสมบัติเห็นก็ถามทันทีว่าจะไปไหนครูเกสรก็เลยบอกว่าครูสัตวัฒน์ชวนไปกินข้าวแถมยังชวนครูสมบัติไปด้วยอีกแต่ครูสมบัติก็ปฏิเสธครูสมบัติเดินตามออกมาต่อว่าครูเกสรบอกว่าเราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าไม่ให้มีความรักถ้าเด็กๆเห็นและทำตามก็จะไม่เชื่อฟังเราครูเกสรก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอและเธอก็ไม่เคยทำหน้าที่ครูบกพร่องเลยสักนิดบอกให้ครูสมบัติแยกแยะให้ได้ครูสมบัติก็ไม่ยอมแพ้บอกว่าเป็นครูก็ต้องเป็นไปทั้งชีวิตเป็นตลอด24ชั่วโมงต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กครูเกสรก็เหมือนจะไม่ฟังอะไรครูสมบัติเลยหันหลังเดินหนีครูสมบัติตะโกนขอก็ไม่ฟังครูเกสรบอกว่าเขาขอตัดสินใจเองเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเขาครูจบก็เดินออกไปเลยทิ้งให้ครูสมบัติยืนเอ๋ออยู่แบบนั้นตัดมาที่ครูเกสรมานั่งกินข้าวกับครูสัตวัฒน์ก็นั่งนิ่งไม่พูดไม่จาคิดแต่เรื่องที่ทะเลาะกับครูสมบัติมาส่วนครูสมบัติก็เอาแต่นั่งชะเง้อคอยาวเป็นยีราฟรอครูเกสรกลับมาระหว่างนั้นเองครูสัตวัฒน์ก็เดินมาส่งครูเกสรที่หน้าหอพักครูล้วนก็ออกมาเห็นพอดีทำเอาครูล้วนถึงกับอกหักร้องไห้โฮเลยทีเดียวครูเกสรเข้ามาในห้องก็เจอครูสมบัตินั่งทำงานอยู่ครูสมบัติก็เลยเริ่มพูดก่อนถามว่าสนุกไหมอาหารอร่อยหรือเปล่าทำครูเกสรยิ้มออกมาได้เลยตัดมาวันงานศิลปะหัตถกรรมประจำปีเด็กๆก็พากันมาแสดงกิจกรรมแล้วก็ขายของกินของใช้กันบูธของสรัญญาก็ขายขนมไทยอยู่ๆก็มีพวกแก๊งหิวตีนจากโรงเรียนอื่นเข้ามาเจ้าชู้ใส่แถมยังมาจับมือพวกสาวๆอีกจนพวกสาวๆตกใจร้องโวยวายกันลั่นทันใดนั้นเองพวกแทนไทยกับพายัพเห็นเข้าก็พากันเข้ามาลุมตีพวกหิวตีนแล้วก็มีเรื่องกันอีกแล้วจนโดนตำรวจจับไปขังไว้ครูสมบัติก็พาพวกครูมาช่วยประกันตัวพวกแทนไทยออกมาวันต่อมาที่โรงเรียนพวกครูผู้ชายก็พากันมาโวยวายที่พวกแทนไทยโดนพักการเรียนครูนพพลบอกว่าในเมื่อเด็กๆไม่ผิดทำไมต้องโดนพักการเรียนและไม่มีสิทธิ์สอบครูสมบัติก็ไม่สนบอกว่าก่อเหตุแล้วก็ต้องลงโทษครูเกสรกับครูมะลิก็ช่วยกล่อมบอกว่าให้ไปคุยกับทางกระทรวงให้เด็กๆหน่อยครูสมบัติก็บอกเขาไม่มีสิทธิ์อนุญาตใครทั้งนั้นเพราะเป็นกฎของกระทรวงทำเอาครูทุกคนถึงกับส่ายหน้าหนีเลยแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากครูล้วนแทนพวกเด็กๆในห้องก็พากันหันมามองครูสมบัติเป็นสายตาเดียวกันในห้องครูล้วนครูล้วนก็รับปากบอกว่าเขาจะไปคุยกับพรรคพวกในกระทรวงให้เพราะว่าเด็กๆก็เป็นลูกศิษย์ของเขาเหมือนกันตอนมืดที่หอพักผู้หญิงครูสมบัติก็เดินเข้ามาได้ยินเด็กๆคุยกัน ว่าสงสารพวกแทนไทยครูสมบัติเป็นครูฝ่ายปกครองถ้าจะช่วยทำไมถึงจะช่วยไม่ได้ครูสมบัติไม่ยอมช่วยเองต่างหากถ้าไม่มีพวกแทนไทยวันนั้นก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงครูสมบัติไม่ช่วยเพราะกลัวตัวเองผิดไปด้วยมากกว่าไม่รู้ว่าหัวใจทำด้วยอะไรแถมยังบอกอีกว่าครูสมบัติใจร้ายครูสมบัติได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าเหมือนจะคิดอะไรอยู่และตรงนั้นก็มีครูเกสรมายืนฟังอยู่ด้วยหลังจากนั้นครูสมบัติก็มานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวด้านนอกครูเกสรก็เดินเข้ามาคุยด้วยแล้วก็บอกว่าเขาเข้าใจว่ากฎต้องเป็นกฎแต่เราจะเอากฎมาวัดไม่ได้เสมอไปอย่างน้อยพวกนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของเราครูสมบัติก็บอกว่าพวกแทนไทยหมดสิทธิ์สอบไปแล้วเขาช่วยอะไรไม่ได้แล้วครูเกสรก็เลยบอกว่าช่วยได้ไม่ได้ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าครูสมบัติจะช่วยไหมทุกคนทำหน้าที่กันหมดทั้งหน้าที่ของครูและหน้าที่ของเพื่อนครูสมบัติก็ยังยึดติดอยู่กับคำว่ากฎไม่เลิกครูเกสรก็เลยบอกว่าเพื่อนไม่มีคำว่ากฎหรอกและเพื่อนก็ไม่มีคำว่าชายหรือหญิงเพื่อนมีแต่ความรักกับมิตรภาพให้กันเหมือนเธอกับครูสมบัติทะเลาะกันบ้างแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ไม่เห็นมีอะไรมาบังคับให้เลิกเป็นเพื่อนกันเลยเด็กๆก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเพื่อนกันรักกันห่วงกันได้ครูสมบัติก็นั่งฟังไปน้ำตาแตกเป็นสายน้ำเลยวันต่อมาครูสมบัติก็ตัดสินใจมาที่กระทรวงศึกษามาขอร้องคุณหญิงให้พวกเด็กๆกลับไปสอบเรื่องทั้งหมดเธอขอเป็นคนรับผิดชอบเองเป็นความผิดของเธอเองที่เป็นครูฝ่ายปกครองอยู่ในเหตุการณ์แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าจะต้องรับโทษเขาขอรับโทษเองคุณหญิงก็เลยบอกว่าถ้าได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะครูสมบัติก็บอกว่าเธอยอมทุกอย่างคุณหญิงก็เลยรับปากว่าจะส่งเรื่องไปยังกระทรวงให้แต่ผลเป็นยังไงเธอก็ยังไม่รู้ตัดมาวันสอบปลายภาคพวกเด็กๆก็นั่งสอบกันอยู่ทันใดนั้นเองพวกแทนไทยก็พากันมาเข้าห้องขอครูเกสรเข้าสอบเพื่อนๆก็พากันดีใจใหญ่ที่พวกแทนไทยกลับมาหลังจากสอบเสร็จพวกคุณครูก็พากันมาขอบคุณครูล้วนที่ช่วยเด็กๆแต่ครูล้วนกลับบอกว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ใช่เขาแต่คนที่ช่วยกำลังจะจากเราไปแล้วตัดมาที่ครูสมบัตินั่งอยู่คนเดียวในห้องเรียนแบบเงียบๆมองโต๊ะมองเก้าอี้แบบเศร้าๆใช่แล้วกระทรวงให้ครูสมบัติแลกกับการลาออกจากการเป็นครูเพื่อที่จะให้เด็กๆกลับมาสอบอีกครั้งครูสมบัติเดินถือกระเป๋าลงบันไดมาก็ต้องตกใจเพราะว่าเจอครูกับเด็กๆทั้งโรงเรียนมายืนรออยู่กันแน่นไปหมดพวกแทนไทยก็ลงไปกราบครูสมบัติขอบคุณที่ช่วยพวกเขาไว้ครูสมบัติก็ร้องไห้บอกให้เด็กๆลุกขึ้นและบอกให้ทุกคนเป็นเด็กดีจำคำสอนของครูไว้สรัญญาก็เป็นตัวแทนของเด็กผู้หญิงมาขอโทษครูสมบัติที่เข้าใจครูสมบัติผิดครูสมบัติก็ฝากให้สรัญญาดูแลเพื่อนๆแทนเขาด้วยแล้วครูสมบัติก็เดินเข้าไปหาครูเกสรทั้งคู่ก็บอกลากันทำเอาทุกคนน้ำตาแตกแทบท่วมโรงเรียนเลยแถมก่อนจะไปครูสมบัติยังบอกครูเกสรอีกว่าเขาห่วงเรื่องความรักในวัยเรียนของเด็กๆเขากลัวว่าเด็กๆจะควบคุมไม่ได้และฝากให้ครูเกสรช่วยดูแลเด็กๆแทนด้วยทั้งสองคนก็กอดลากันทั้งน้ำตาจบลงไปแล้วสำหรับม.8 เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย